เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เชิญนั่งทางนี้นะครับเชิญนั่งทางนี้นะครับ ลีลานะ คนไข้เป็นอะไรมาครับ
เสือกไอ้เชี่ยเอากวนตีนเอาไปสองรอบ
หมอ
ไอ้หมอไอ้เหี้ยหมอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ
หมอเป็นไรอ่ะ
โทษทีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะเอาใหม่นะเอาใหม่
หมอช่วงนี้ผมเป็นโรคเงียนง่ายมากเลยอ่ะเห็นเชี่ยแล้วผมก็เงียนไปหมดเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มลมหมอเนี่ยเป็นรูโอ้โหไม่ได้เลยเอาไว้เปิดให้คนไข้นะเนี่ยหมอคิดว่า เรื่องแบบนี้เนี่ย มันสามารถแก้ได้นะแต่ว่าเราต้องมาดูกันก่อนว่าเองเนี่ยเงี่ยนในระดับไหนแต่นี่เนี่ยเป็น อาการเงี่ยนขั้นสุดหมอคงต้อง พิจารณาเป็นพิเศษ
จริงเหรอครับหมอ แล้วผมจะแก้ไงอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับ เรื่องเนี้ยมันมีวิธีการแก้แน่นอนผมจะหาทางแก้ให้คุณแล้วกัน คิดออกแล้วว่ามันต้องรักษาไง เคสนี้มันค่อนข้างเป็นเคสที่หนักหน่อยผมจะเริ่มรักษาให้คุณเลยแล้วกันหมอจะเริ่มการรักษาคุณเลยคุณเนี่ยช่างเป็นเคสที่ยากเย็นนัก ให้ตายเถอะอ่ะเราเดินไปห้องรักษากันเลยดีกว่าเนาะ
หมอมีหม้อไว้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ต้องสนใจหรอกนั่นหมอกินต้มไว้เรามาสนใจเป็ดกันดีกว่า
อ่า
คนไข้ทำคนไข้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นคนไข้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่แหละคือ คนไข้หยุดได้ก่อนผมนี่แหละคือการรักษาของผม นี่คือเป็ดหรือว่าเขาเรียกกันว่า yes เป็ดนั่นเองผมจะรักษาคุณโดยการห้ามคุณไว้ไม่ให้ไป yes เป็ดตัวนั้นเพราะคุณเป็นคนไข้ขั้นสูงที่เห็นอะไรก็อยาก yes ไปหมดดีนะมี yes หมอไปด้วย จะหาอะไรล็อกคุณไว้แล้วก็ให้คุณนั่งจ้องเป็ดแล้วอีกไม่นานแล้ว เฮ้ยโอเคหมอจะเริ่มทำการล็อกคุณไว้ก่อน ใจเย็นๆคนไข้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆไว้คนไข้ใจเย็นๆไว้ก่อน คุณอยู่ตรงนี้ไม่นาน โอเค นี่คือการรักษา ลืมล็อกเก้าอี้ไว้นี่คือการรักษาขั้นหนึ่งเดี๋ยวขั้นต่อไปหมอจะเริ่มเลยแล้วกันนะ โอเค คนไข้ใจเย็น เฮ้ยฝั่งนี้ไป เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณก็จะหายแล้ว
ใจเย็นอย่ามายุ่งกับกูเดี๋ยวไปจอดบอกกันดีดีจอดไรอ่ะหมอ หมอ หมอผมหายแล้ว
เฮ้ยการรักษาของผมมันใช้ได้ผมบอกคุณแล้วเดี๋ยวผมปล่อยคุณให้
ปล่อยผม กูหายแล้วเพื่อนมึงเห็นกูไหมสัตว์จ้องตากูหายแล้ว
โอเคเป็นไงคุณรู้สึกยังไงกับเป็ดนี่ไหม
เฮ้ยกูไม่อยากเย็นมึงไอ้สัตว์
โอเคนะคุณไข้ตอนนี้คุณหายแล้วครับผมบอกเลยว่าการรักษาคุณนี่มันช่างดีเหลือเกิน แล้วนี่คือคำแนะนำของหมอนะครับให้คุณเอาไปทำตามนะครับนี่นะฮะ
คอวยอควย อ้าวคนตีนไอ้สัตว์มุกแม่งเขาหมัดแม่ง
คนไข้ครับคนไข้ คนไข้เป็นอะไรครับ
โทษทีครับหมอพอดีผมคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
โอเคตอนนี้คนไข้หายไปปกติแล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะแล้วก็ ออกไปได้เลยครับ
ขอบคุณครับผม
กลับบ้านได้เลยครับผม
ไม่ออกหมอไม่ออก
อ๋อ พอดี
หมอ
หมอลืมบอกไปไอประตูบ้าน ตอนเปิดเข้ามาเนี่ยมันเปิดเข้าได้นะแต่ว่าตอนออกเนี่ยต้องไปเปิดประตูนู้น
อ้าวผมไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจเหรอเดี๋ยวหมอทำให้ดู หมอทำให้ดูนี่เดี๋ยวหมอเปิดประตูนี้นะ นู่นประตูนู้นเปิดแล้ว
หมอฟิสิกส์อะไรเนี่ยสัตว์
อ๋อมันเป็นกลไก ของปี 2077อ่ะออกไปได้เลยนะ
ไม่รู้ว่าปีนี้กันโอเคขอบคุณมากครับหมอ
โอเคไป เจอกัน
เจอกันครับผม
ไว้มารักษากันใหม่นะ
ครับผม
เย้ ผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมประตูมันเปิดได้นะฮะผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเลยก็เลยเอามุกไอ้เหี้ยนี่มาอยู่ในคลิปนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
นี่นะดูครับ
นี่ประตูนี้ไม่มีใครอยู่ด้านหลังไม่มีใครอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไม่มีคลิปนี้ไม่มีตัดผมจะถ่ายเป็นเบื้องหลังให้ดูนี่เห็นไหมผม
แน่นอน นี่ผมอยู่นี่ครับ
ไม่รู้มันเกิดที่อะไรขึ้นนี่
อยู่นี่ครับ
ผม ผู้ช่วยของผมจะอยู่นี่เดี๋ยวผมจะให้คนนี้เปิดประตูแรงๆเปิดประตูฝั่งนี้
พร้อมนะครับ
1 2 3ฝั่งนู้นจะเปิดอ้าวนี่ฝั่งนู้นจะเปิดโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไง ตั้งที่กูเปิดประตูนี้แต่ประตูนู้นเปิด
แล้วกูเป็นเจ้าของบ้านกูยังไม่รู้เลยมึงได้ยังไง
ใช่ มันเปิดได้ยังไงผมยังไม่รู้เลยเอามุกนี้มาอยู่ในคลิป
สงสัยมาถึงทุกวันนี้ ขนาดไอ้ที่นี่ไม่มีลม
มันไม่มีลมไม่มีคน
หน้าต่างก็ไม่มี
หน้าต่างก็ไม่มี
เสียงร้อนด้วยไอ้เหี้ย
ร้อนด้วย เปิดประตูนู้นแต่ประตูนี้เปิดไปด้วยมันเป็นไปได้ยังไง
มีใครรู้ฝากผม
เอาถ้ายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงผมจะปิดประตูนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนู้นนะนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดนะ นี่นะนี่ผมจะเปิดออกนะเดี๋ยว1 2 3นี่ มันเป็นไปได้ยังไง
กูไม่เข้าใจ
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาคำตอบได้ในบ้านของเพื่อนผม
กูก็ไม่เข้าใจ มันเป็นไปได้ยังไง
เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยโอเค จบแค่นี้บ๊ายบาย